วันนี้ขอมาลองรีวิวมือถือ Honor X6 กับการใช้งานในชีวิตประจำวันในงบราคาไม่เกิน 5,000 บาท จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ไปเจาะลึกแต่ละจุดกันเลยค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เฟซมากับมือถือรุ่นใหม่เลยค่ะ นั่นก็คือ Honor X6 ตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะมีเล็งๆไว้แล้วด้วย อีกทั้งในการรีวิวคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวมือถือครั้งแรกในช่อง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าตัว Honor X6 เนี่ยกับการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไป มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ part แรกเราขอพูดเรื่องของการดีไซน์กันก่อนเลย แน่นอนว่าเราจะเลือกมือถือสักเครื่องนึงเนี่ย การดีไซน์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่หลายๆคนน่าจะให้ความสำคัญกันค่ะ ส่วนตัวเฟซเนี่ยค่อนข้างจะชอบเรื่องของสีแล้วก็การดีไซน์พอสมควร แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเฟซไม่เคยลองจับมือถือในฝั่ง Android เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นการใช้งานจริงจังครั้งแรกด้วย แล้วเฟซก็เพิ่งรู้ว่าน้องเนี่ยมีน้ำหนักที่เบามากๆ โดยจะอยู่ที่ไม่เกิน 200 กรัมค่ะ สามารถจับถือได้ดีขนาดกำลังพอดีมือเลย ถึงมือเฟซจะขนาดเล็กก็ตามนะคะ คนมือใหญ่เนี่ยถือใช้มือเดียวได้สบาย ถ้าเราลองสังเกตค่ะตัวเครื่องเนี่ยความหนามันแบบค่อนข้างจะบางเลยแหละ ไม่ได้เรียกว่าหนานะคะ แล้วก็ตรงบริเวณมุมต่างๆ จะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีความโค้งมน ซึ่งการดีไซน์เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นพิมพ์นิยมในปัจจุบันค่ะ ส่วนตรงบริเวณด้านข้างนี้จะมีปุ่มควบคุม ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียง และก็ปุ่ม power อีกทั้งเขายังใส่ตัวสแกนนิ้วมือมาให้เราสามารถใช้นิ้วโป้งนะคะสแกนอย่างนี้ก็ได้สะดวกดีกับการใช้งาน ซึ่งในงบราคาแค่ 5,000 บาท มีสแกนนิ้วมือมาให้ก็จะได้ความ privacy มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนบริเวณด้านหลังตัวเครื่องเฟซได้สีมาเป็นไทเทเนียม silver พอเล่นกับแสงเนี่ยมันจะดูแบบวิบวับวิบวับ มีการไล่สีจากสีฟ้าสีชมพูนะคะ ใครที่ชอบโทนพาสเทลเนี่ยถูกใจแน่นอน ส่วนพื้นผิวด้านหลังค่ะจะมีความลื่นๆ แล้วก็เป็นผิวเรียบ ตรงบริเวณโซนกล้องจะมีความนูนขึ้นมาหน่อยนะคะ กล้องจะมีทั้งหมด 3 ตัวพร้อมกับแฟลช จะเป็นโมดูลกล้องแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย แล้วก็อีกหนึ่งจุดค่ะที่เฟซเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะชอบกันนั่นก็คือเขายังมีแจ็ค 3.5 มาให้ ใครที่เป็นสายฟังเพลงชอบเสียบสายอยู่ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ค่ะ ส่วนเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อจะให้มาเป็น USB Type C แล้วก็จะมีลำโพงมาอยู่ตรงบริเวณด้านล่างนี้ เอาจริงเรื่องการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าครบค่ะ แล้วก็ให้มาแบบมาตรฐานด้วย จากที่เฟซลงไปใช้งานหน้าจอของตัว Honor X6 มาเนี่ย ตัวนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยค่ะ อยู่ที่ 6.5 นิ้ว โดยมีความละเอียดอยู่ที่ 720 x 1600 ชนิดหน้าจอเป็น TFT LCD ซึ่งการใช้งานดูหนัง ฟังเพลง ดู Netflix ต่างๆ เนี่ยครอบคลุมแล้วค่ะ อีกทั้งมันได้จอที่ใหญ่ เราค่อนข้างจะเพลินกับมันไปละ ส่วนเรื่องขอบจอต่างๆ ตัวนี้ถือว่าขอบจอค่อนข้างบางนะคะจะมีกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นแบบหยดน้ำ แต่ตรงบริเวณท้ายเนี่ยมันจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่สักนิดนึงค่ะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่พอรับได้ แล้วเรื่องของหน้าจอที่ต้องให้ความสำคัญนั่นก็คือเรื่องของความสดของสี ความค่าตรงต่างโดยรวมอันนี้มันก็ถือว่าทำออกมาได้สีสดแล้วนะคะ แล้วพอเราไปใช้งานออกแดดทั่วไปก็สามารถใช้งานได้ค่ะ แต่ข้อสังเกตของน้องก็คืออาจจะเป็นที่ชนิดจอเป็น TFT LCD หากเราเฉียงมือถือนิดหน่อยเนี่ยองศาสีมันก็จะผันเปลี่ยนไปตาม การเราเฉียงมือถือด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็อยู่ที่ชนิดหน้าจอ หากใครใช้งานตรงๆอยู่ตรงหน้าแบบนี้อยู่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ โดยรวมหากใครซื้อมือถือราคาเท่านี้ไปใช้ดูหนัง ฟังเพลง ดู Netflix ดูซีรีส์ต่างๆการใช้งานเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนเรื่องความลื่นไหลในการทัชเนี่ยจริงๆตัวนี้ทำออกมาได้ดีแล้วนะคะ อาจจะเป็นที่ระบบปฏิบัติการของทาง Honor ด้วยซ้ำตรงนี้หลายๆคนก็ยกย่องให้น้องเนี่ยมีโปรแกรมซอฟต์แวร์ด้านหลังที่จัดการทรัพยากรได้ดีค่ะทำให้ตัวมือถือเนี่ยมันใช้งานได้แบบลื่นๆทัชไหลๆเลยเอาจริงๆเรื่องนี้มันก็ถือว่าเป็นข้อดีกับการเล่นเกมด้วยนะคะ มือถือราคาเท่านี้เอง คุณเอาไปถ่ายฟีด Facebook ถ่าย TikTok นี่สังเกตได้เลยว่าจะลื่นไหลนะคะไปตามนิ้วมือของเราไม่ได้มีปัญหาอะไร เมื่อกี้อย่างที่บอกไปมีแง้มๆเรื่องของการเล่นเกม จริงๆ CPU ตัวนี้ที่เขาใส่มาก็เป็น CPU สำหรับการเล่นเกมแบบเริ่มต้นด้วยนะคะ นั่นก็คือ MediaTek Helio G25 ส่วนตัวเฟซอาจจะมองว่ายังไม่ค่อยว้าวสักเท่าไหร่เนื่องจากตัวนี้เป็น CPU เกี่ยวกับ gaming เป็นตัวเริ่มต้นเท่านั้น แต่แน่นอนว่าการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันอ่ะมันก็เพียงพออยู่แล้วค่ะ ซึ่งการใช้เล่นเกมไม่ว่าจะเป็น ROV PUBG หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยเราอาจจะปรับพวกกราฟิกได้ไม่สูงมากนัก แต่ก็ยังสามารถใช้เล่นเกมได้บางเกมที่มี particle เยอะๆ หากมันเยอะมากๆจัดมันจะมีอาการกระตุกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดเราลดกราฟิกได้ อย่างเงี้ยมันก็จะกินทรัพยากรที่น้อยลงหน่อย เครื่องก็จะไม่ทำงานหนักมากเกินไปค่ะ แต่แน่นอนเนาะว่าบางคนเอาไปแค่ดู YouTube เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่ดูซีรีส์ต่างๆ ตรงนี้มันก็ทำงานได้ดีอยู่แล้ว หรือบางคนอยากเป็น Content Creator นะคะ เอาไปตัดงานทำคลิปวิดีโอเล็กน้อย ซึ่งตัวนี้มันก็สามารถประมวลผลได้ค่ะ แต่ก็ต้องใจเย็นกับน้องสักหน่อยเนาะ ราคาน้องเท่านี้ ซึ่งการใช้งานมันก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากเท่ากับตัวแรงๆ ส่วนในเรื่องของกล้องเป็นจุดที่เฟซประทับใจ น้องพอสมควรนะ เกี่ยวกับเรื่องของกล้องหลัง โดยทาง Honor X6 ค่ะใส่มาให้ 3 ตัว โดยตัวหลักค่ะจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล f 1.8 เป็นกล้องเลนส์วายพร้อมกับกล้อง macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็ depth อีก 2 ล้านพิกเซล แถมเทคโนโลยีที่ใส่มาค่ะจะเป็น AI Camera ตัวนี้ก็ของเด็ดเช่นเดียวกัน จากที่เฟซลองเอาไปถ่ายข้างนอกมารายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถเก็บได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมรายละเอียดบริเวณรอบๆในภาพ แต่โทนภาพค่ะมันจะออกไปสีเข้มๆแมนๆหน่อย ซึ่งถ้าเป็นผู้ชายน่าจะชอบกัน นอกจากนี้ก็ยังมีโหมดของ Portrait ที่เน้นถ่ายภาพบุคคล มือถือจะทำการตัดความเบลอมากขึ้น ซึ่งบางจุดอาจจะมีหลุด AI ไปบ้างนะคะ จะไม่ได้เบลอตัดคมชัดขนาดนั้น คนถ่ายเนี่ยอาจจะต้องเน้นโฟกัสดีๆหน่อยค่ะ ถ้าเราเลือกดีๆ มันก็จะตัดได้แบบข้างหลังเบลอจ๋าๆเลย และนอกจากนี้ตัวมือถือเราไม่สามารถกดรัวๆได้นะคะ ใครเป็นสายถ่ายรูปอาจจะต้องยืนนิ่งๆ เก๊กท่าสักหน่อยแล้วก็กดหนึ่งแชะค้างไว้ เนื่องจากตัวมือถือราคาเท่านี้เนาะน้องประมวลผลไม่ทัน หากใครขยับตัวบ่อยๆ ภาพมันก็จะออกมาเบลอๆเป็นขยับขยับนะคะ แต่จากการใช้งานมาทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซูมภาพที่ออกมาโทนสีส่วนตัวเฟซชอบนะ มันให้ความแบบเท่ๆนิดนึง สายผู้ชายเนี่ย ตัวนี้น่าจะเหมาะค่ะ ส่วนของผู้หญิงบ้างล่ะ เขาก็ยังมีโหมดพวก Beauty มาให้นะคะ พร้อมกับ AI Camera อันเนี้ยเฟซถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ชอบมากๆเลย พอเราเปิดปุ๊บ หน้ามันดู bright สีมันดูเข้มมากขึ้นนะคะ จากสีท้องฟ้าที่ไม่มีอย่างเงี้ย พอเราเปิด AI Camera ปุ๊บอะสีท้องฟ้ามันโดนดึงขึ้นมาชัดเจนเลยค่ะ อีกทั้งเรื่องของความเคลียร์ภาพเนี่ยมันก็มากขึ้นด้วยเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูเรื่องของไฟล์วิดีโอที่ออกมาบ้างค่ะ ตัวนี้อาจจะถ่ายได้แค่ Full HD แต่หากใครเป็นสายแบบอยากลง TikTok บ้างล่ะทำคลิปวิดีโอ ตัวนี้ก็ยังสามารถทำได้นะคะ เดี๋ยวลองไปดูภาพ test กันเลย
อันนี้จะเป็นการอัดวิดีโอจากกล้องหน้านะคะ การรับเสียงก็จะเป็นประมาณนี้ มีเสียงรบกวนจากพวกแบบคอมเพรสเซอร์แอร์ต่างๆ แล้วก็อยู่ข้างนอก ถือว่าทำได้ดีเลยนะ ส่วนตัวชอบมาก ถือ vlog ได้ จะเอาไว้ถ่ายงานต่างๆก็ได้นะคะ นี้เราพามาดูกล้องหลังกันบ้างกับการถ่ายวิดีโอแบบ Full HD นี่ การสั่นก็จะเป็นประมาณนี้ เราเดินปกติเลยนะคะ แล้วก็การรับเสียงต่างๆของไมโครโฟนด้วย สามารถซูมเข้าออกได้นะตอนเราถ่ายอยู่ นี่นะคะ ความชัดของน้องซูมไกลได้แบบไกลมากๆ
แล้วเรื่องที่ขาดไปไม่ได้สำหรับมือถือ Honor X6 ตัวนี้นั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ชูโรงมาเลยค่ะ หลายๆคนเนี่ยเขาก็บอกว่าทาง Honor เนี่ยจัดการระบบทรัพยากรด้านหลังบ้านเนี่ยมาดี โดยตัวนี้เขาจะมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์เอาจริงจากการใช้งานทั่วไปอ่ะน้องอยู่ได้ยันดึกเลยนะคะ หากคุณใช้แค่แบบไถฟีด Facebook เล่น TikTok เล่น IG ทั่วไป มีเล่นเกมบ้างตาสองตา ถ่ายรูปบ้าง เชื่อเหอะว่าน้องอะแบตอึดจริงทุกคน เฟซก็เพิ่งเจอมือถือที่ขนาดนี้นะคะ หรือบางคนแบบว่าเอาไว้ใช้โทรเข้าโทรออกซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ ซึ่งน้องเอาจริง 2 วันไม่ชาร์จยังได้เลยอะเอาไว้แค่รับสายทั่วไป ใครที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่อยากพกแบตสำรอง ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีเลยค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นการรีวิวทั้งหมดสำหรับ Honor X6 เรื่องสุดท้ายก็ต้องเป็นเรื่องของราคา ตอนนี้มีวางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตามพี่ๆ X7 X8 X9 มาติดๆ ส่วนค่าตัวของน้องค่ะจะอยู่เพียงแค่ 4,999 บาท ไม่ถึง 5,000 บาทนะเนี่ย ในกล่องเขาก็มีเคส มีอุปกรณ์มาให้พร้อมใช้แล้ว เราไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่ม โดยตัวนี้จะเป็นแรม6 กิก ROM 64 หากใครสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูพิกัดสั่งซื้อจากทาง Honor Thailand ได้เลย เดี๋ยวเฟซจะแปะไว้ให้ใต้คลิปมีหลายช่องทางมากๆ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วย นี่ก็เป็นการรีวิวมือถือครั้งแรกของเราด้วย หวังว่าจะ enjoy กันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย